วันนี้เราจะมาเล่นโยคะกันนะครับ
เฮ้ยโยคะ
เฮ้ยชายหลบไปแกเล่นไม่คือเลยว่ะเดี๋ยวฉันเล่นเอง นี่ดูนะ
แกนี่โง่จริงๆเลยเล่นยังไงให้มันตก แล้วใครเตรียมของพวกนี้มามีอะไรกันหรอ
ดิฉันเองค่ะ
สวัสดีครับผู้สวย
ตัวไรนี่
เอาเพื่อน
ว่าไงครับสุดหล่อ
ชายรู้จักหมีตัวนี้ได้วยเหรอ รู้ไหมหมีตัวเนี้ยเคยจีบตูตู้ฉันด้วยนะ
ฮะ ไก่แกชื่อตูตู้
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ชื่ออื่นก็มีให้ตั้งตั้งเยอะแยะแต่ไม่ตั้ง แล้วแกเคยจีบเขาเหรอ
เคยครับ
อ่ะแกเอาดอกไม้ไปจีบเขาอีกรอบนึงเผื่อเขาจะรับรักแก
ขอบคุณครับสุดสวย
อ้าวได้ข่าวว่าเขาไม่รับรักเองนี่น้องชาย
เคยจีบมันเหรอ
เออแล้วสรุปเจ้าตัวเนี้ยพูดได้ไหม เฮ้ยเรามีสัตว์อีกหนึ่งตัวคือแมวน้ำตรงเนี้ยเห็นปะเห็นปะ
ผมมองพวกคุณอยู่นานแล้วไม่มีใครสนใจผมเลยเหมือนผมไร้ตัวตน แล้วทำไมทำแบบนี้กับพี่เค แล้วดูพวกพี่เคดิ ผมจะงอนพวกคุณทุกคนเลย
งั้นแปลว่าพวกแกทั้งหมดนี่เห็นพี่เคแต่ไม่บอกพวกฉันเหรอ
ใช่แล้วฉันเห็นแต่ว่าไม่บอก
ฮาฟู หาทางง้อพี่เคเอาเองนะครับสุดสวย